กราบสบายดีทุกคนเนาะ พบกับเฮาอีกแล้วเนาะกับทีมงาน
ค่ายดีค่ายดีขี้แกบ
หลังจากได้อันฮับเอาเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเนาะอยู่เฮือนเพราะว่า ก็คำว่าฮับซะเนาะสิเมื่อนำกันเด้ เพิ่นสิเมื่อบ้านข่อยเนาะแล้ว ก็เลยมาแวะสิพาเพิ่นนั่นมากินข้าวปุ้นก่อนเนาะข้าวปุ้นอยู่ธาตุอิงฮังเนาะ สิพาเอื้อยพาอ้ายเพิ่นกินข้าวปุ้นกับทีมงานเฮานี่แหละเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
แต่เช้าพุ่นแหละกินแต่ข้าวเช้า
มือกล้องสิบ่มีแฮงขับรถเนาะ <laughs> เอาเนาะไปเลยพากันเข้าไปนั่งกินเลยเนาะ ไปกินข้าวก่อนปะ
ไอ้เนาะ
รถเพิ่นกะรถขี่รถเนาะมื้อนี้เนาะ
ขี่รถเนาะ
มีโอกาสเนาะกะพอดีเลี้ยงข้าวอ้ายเพิ่นเลย ถือโอกาสเลี้ยงข้าวเพิ่นเลยซะเนาะ ทีมงานเลยมัน
ขาประจำแล้วนะมานี่
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
โดยถ้วยเท่าไรอันนี้
มีถั่วหา
สบายดีจ้า
มีถ้วย15กับถ้วย20เนาะข้าวปุ้นบ่แม่
โดย
โอ้ เอาเลยกินเลยเด้อใครจะกินถ้วยเท่าไรก็กินเลย
เอามือขุกคน
ตัวยุ่งใจายมื้อนี้
เอามือขุกคนเลยเนาะ
โดย
โดยโอ้ยยังไม่ได้ขายมั้ง
ใครอยากได้ถ้วยเท่าไรสั่งเอาเลยเด้อ
มือน่ะซ่อนไปดินดำ เอ้าข่อยก็พูดคนจกอยู่ข้างดินข่อยแหล้ว
เอาถ้วย15เบิดเลยเด้อโดย
มาแต่ไสนี่เป็นตาม่วน
เอาพากันมาแต่อันนั้นน้อยนึงมาอยู่บอนเพิ่นเผาเตาถ่านนี่นะ
โอ้
โดย แม่ชุมเฮาเฮ็ดช่องเกี่ยวกับ ไปเบิ่งเลยกะ
นี่บ่
โดยช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าเฮาว่านซาผู้ที่บ่มีโอกาสกว่าเฮาโดยเฮาก็มีบ่หลายแต่เฮาช่วยน้อยนึงทีมงานเฮาช่วยเล็กช่วยหน่อยไปโดย
ดีแล้วแหละดีแล้วแหละ
โดยขอบใจหลายๆก็เลยเพิ่น
ยิ่งซอยก็ยิ่งเจริญยิ่งบ่อึดบ่อยาก
โดยสาธุ
เฮงหลังมาเทมา
โดยขอบใจหลายๆเด้
บ่เห็นว่าคนซอยสิถูกเนาะมีแต่หัง
อ โดยโดยโดย
ให้ยิ่งให้ยิ่งหลาย
โดยโดย ตัว
จะไปพูดว่าดินดำ
ค่ะตัวยงยิงปีก
อย่าได้
จออยู่
ไปค่อย
ห่าง
ต่อให้เจ้านี่
ข่อยหัน จออยู่หันมาเขาไว้อยู่นี่
ค่อยเอ็น
ข่อยก็เลยว่าอยู่เอาดินดำไปครบหน่อยนึง
ไอ้ตัวใต้ได้กินเนาะ
อะ
มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งนำกระปุ่นก่อน ป้าเป็นแต่แซ่บอะไรทุกคนเอ้ยโห
มา เออมาก่อนนะเขาข้างเขียนว่าทอดเห็นไหมเออจ้าก็ได้ เห็นมันทอดหรือข้างเขียนว่าแดด
ผู้ยืนใกล้ๆนี่หอมขนาดเนาะ
ข้างคือมันทอดมันเห็นมันแดดเลยจ้า
ขออนุญาตถ่ายเด้อโดยขอบใจหลายๆ มีอันนี้เอิ้นหยังอันนี้ไหม
อันนี้เหยื่อมัน
เหยื่อเนาะโอ้เหยื่อใส่ข้าวปุ้นเนาะ
โดย เลย
พี่น้องฟังพุ่นเพิ่นอาจจะบ่ฮู้นะเลยถามเลย
แม่
แต่ภาคอีสานเฮาก็อาจจะมีอยู่บ่
มี
ฟังพุ่นพี่น้องเฮาจะเอิ้นหยังขนมจีนบ่อันนี้
แม่นเขาจะเป็นขนมจีน
โดย
บาทเป็นเอ็ขนมจีน บาทเฮาละเอ็ข้าวปุ้นเนาะ
บ้านเฮาละเอิ้นข้าวปุ้นเนาะ
โดย เออเสียรถเพิ่นมาแป้งบ่
เนาะทุกคนเนาะ
รถเพิ่นเพ่บ่
บ่นั่นนี่เพราะว่าเฮาไปเยี่ยมยามเพิ่นไปซื้อมีซื้อหยังแล้วก็เอาขี้แกะไปผากเพิ่นเนาะ
เลยคือเอารถขึ้น
และเพิ่นสิไปเยี่ยมผู้ป่วยคนบ่สบายอยู่บ้านเฮาก็เลยขอติดรถมานำเลยเพราะมันไกล
เออเลยเรื่องกันบ่กับ เออฮู้จักกันนี่เนาะอยู่ไกลบ้านไกลกัน
โดยแม่นเพราะว่าผู้บ่สบายน่ะเป็นบ้านเดียวกันกับเฮา โดย
อันนี้ก่อนเรื่องเด้อ
มีก้อนเลือดอีกทุกคน มากินน้ำกันเด้อกินข้าวเที่ยงได้นี่ฮัก
เออ
บ่แม่น3 โมงแลงนะบ่นี่
ยังมันหอดดอก
โดย
2 โมง
มานั่งกิน ข้าวเที่ยงอยู่
บ้านหรือว่า
พระธาตุอิงฮังเนาะ สาธุเด้อ
เราเพิ่นเอาดินนี่ล่ะบ่แกกลับไปเต็มอยู่ มือน่ะอู้ย2 มื้อน่ะเขาจะแกกี่ดินน่ะทีหลังน่ะคนนางนี่เนี่ยจน หมดมือเลย2 มื้อน่ะ
เอาใกล้กันแหละ
ฮอดในแต่ไอ้เพราะว่านั่งอยู่นอกเนาะ
กินข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
บ่อยากให้กินเด้
บ่อยากให้กินแล้ว
บ่อยากให้กินเด้อ บ่อยากให้กินเจ้านาย FC เจ้านาย FC สิให้ข่อยว่า ข่อยบ่ให้อ้ายสมบัติเว้ยเกษากินข้าวบ่ได้
มันเป็นทางดอก
กินน้ำกันกินน้ำกันหยอกหยอกหยอก FC นำเด้อ หยอก FC นำ เพื่อรอยยิ้มของทุกคนเนาะเฮาเนาะ
โอ้ยเอาตู้นี่ได้กินนะบ่นี่ โอ้เป็นไรก่อนเด้อนี่เนาะ อย่าเผาเด้อ นะ
สิจ่ากินหมักเผ็ดได้ป่ะไม่ใช่หอมทองเลย
เจ้าสิแข่งกันกินหมักพริกบ่นี่
พริกแรกตู้ใต้เลยเพิ่นว่ายังคาใจแต่มื้อกินมีพุ่นว่าเสียแซ่บนะ แต่ว่ากับบ่มีการพนันตั้งกันหยังดอกแต่ว่า
ห้วยอ้ายสมบัติสิแข่งน้ำบ่นี่
บ่
บ่
แล้วเป็นกระเพาะ บริชอบเลยเนาะ
อ้ายสมบัติบ่สู้เนาะ
อันนี้ทั้งน้องเพิ่นนี่บ่สู้บ่พุ่นนี่น้องเกษานี่
กินน้ำบ่ได้ดอกมัน
กินบ่ได้ติ
ยอมแล้วเนี่ย
เออ
ยอมยอม
ยอมกินน้องกัดนึงได้อยู่บ่ เอาหมากนึงก็บ่ได้บ่
คนก็มีหอยยิ้มเนาะสิหัวเนาะ
กินเพชรลายเพิ่นฮักอัน นั่นนี่นะฮะ
มีโอกาสได้พา ทางอาสมบัติกับทางเอื้อยเกษาเพิ่นแวะกินข้าวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ข้าวเที่ยงเฮา ชูเพอตู้ชิดยันบ่มีแฮงขับรถยันพาอ้ายเอ็นสมบัติเมื่อบ่ฮอดบ้าน ยันกระเพาะขึ้น
ยังก็พอเกินอยากจะกันร้ายเนาะ อยากกันมาเป็นร้ายเนี่ยหน่อยมา
มาแล้วข้าวปุ้นตู้มาเบิ่งดูข้าวปุ้นให้อ้ายกับเอื้อยก่อนไปเฮากินตามหลัง
แต่แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่ เอากินได้กินกินเลยกินเลย อยากกินน้ำอย่างช่างเอาเลยเด้อ
โอ้คนนั้นน่ะกินแล้วเนาะตู้นั่นก็ได้
กินโลดกินโลด
มันบริตาบริตาตุตายเลยตู้
คนเดียวเขาแฮะ
แสบมันแม่พี่น้องเลย
ดีใจว่ามื้อนี้ได้เมื่อนะเฮา
ดีใจแล้วเนาะ
เมื่อกับทีมงานค่ายเดค่ายเดเนาะก็ดีใจแล้วเพิ่นก็
ดีใจแล้วเนาะ
กินโลดเด้ออยากกินน้ำก็สั่งกินโลดเด้อ โดย เฮากะสิปิดกล้องแล้วเฮากะสิกินข้าวได้ไหมตัวเอ้ย เขาจะกินข้าวได้ข่อยก็ได้
ปิดกล้องแล้วบ่
ปิดแล้ว
แวบแล้วบ่
ฮะ
แวบแล้ว
เอาแวบให้แน่ แวบ อันนี้เขากำลังขับรถออกมาแต่สวรรค์เนาะตู้เนาะ
แม่นเดินทางมาแต่พุ่นแหละ ไปเยี่ยมยาม อัน ตู้สมบัติหรือว่าอ้ายสมบัติเนาะกับเอื้อยเกษาเพิ่น
เกษา
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ติดรถมากับเฮาอ่ะ
ว่าสิไปหาน้องทงนำแต่ว่าน้องทงบังเอิญเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะตู้
อยู่ เพิ่นเมื่อบ้านพ่อเฒ่าเพิ่นบ่
แม่นเมื่อบ้านยายเมื่อบ้านตาเพิ่น
เพิ่นเนาะ
เลยก็เลยขี้แกบกะเลยให้อันพี่เอ้ยสมบัติกับอันนั้นเนาะ
บัตรไปเลย
กับพี่เกสรมาเลยเนาะ
บ่แม่นเกษา
เกษา ลงขอโทษขอโทษนะ
แม่นเอา
ตอนนี้เอาฮอดใช่เลยตัว
ฮอดซิโนแล้ว
เมืองหยัง
เมืองอุทุมพรเนาะ
ก็ว่าขอโทษน้ำมัน ไอ้สมบัติกับเอ้ยเกษาเพิ่นเพราะว่าได้นั่งอยู่หลังเนาะเพราะว่ารถเฮากะมันคับแคบเนาะใช่ว่าแล้วกันเนาะ
เมืองเพิ่นแหละ
เฮาก็เห็นใจอยู่มันแดดเนาะแดดแห้งแดดหลายแต่ว่า เฮามันบ่แม่นรถแบบว่าสี่ประตูเนาะมันบ่แม่นรถกระบะเนาะตุ๊
เจ้า
บ้านเฮากับรถฮุนไดเนาะเพราะว่ามันเป็นแคปแต่แคปกับแคปน้อยก็เลยเอารถเพิ่น ขึ้นทั้งหลังเลยค่ะ พอดีเพิ่นก็นั่งจับรถเลยถ้าว่า คันว่าเป็นรถสี่ประตูกระบะเฮาอาจจะได้นั่งน้ำกันเนาะแล้วเฮาก็รถเฮาก็มัดไว้เนาะ
แม่
มีหยังสิว่าตู้ว่าเราได้ไผสิว่าหยัง ฝากเว้านำ FC เพิ่น
ก็ขอบใจเด้อ FC เด้อเบิด สุขุสุคนเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับ ทีมงานเฮาเนาะ4คน
ตู้เจ้าอย่าตื่นเต้นตู้เจ้าข้างๆตู้
ให้ข่อยว่าคิดก่อนเนาะ
เจ้าอยากตื่นเต้นไหนเดี๋ยวนี้ตู้
เจ้าเอาก็ขอบใจทุกคอมเมนต์นั่นแหละ พร้อมสิฮับฟังนะ
ข้างตู้เจ้าอย่าข้าง
ตู้ใต้มีหยังบ่สิบอกกับ FC เนาะ ขอบใจเพิ่นแน่
แนมใดก็ให้แต่ตู้ชิดกับตู้อันนี้เนาะตู้ยงตู้ใต้กับตู้กว้างบ่ว่าหยังบ่
บอกแต่ว่าแม่
ขอบใจเนาะ FC เพิ่นเนาะขอบใจเพิ่นหลายๆ ที่เข้ามาติดตามเฮา รับชมคลิปของเฮา
ตู้เจ้าจะคืนเจ้าจะตีขากล้องอะไรตู้ต้องกล้องต้องเที่ยงไหน
เอาก็เฮ็ดเป็นทีมงานเนาะ
ฟังว่าช่องเฮาสิผ่านเนาะ
แม่น ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเฮาแหละ วัดสุขุสุคนเด้อเขาที่เขารับชมรับเบิ่งนั่นแหละ
สิมีคลิปเป็นไร
ถ้าบ่มีพี่น้อง FC เฮาก็ บ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแล้ว
เพราะว่า คันว่าอีกอย่างหนึ่งกะ กระแสตอบรับ ช่องเฮากะ ถือว่าดีเนาะขอบใจทุกคนเนาะ
ดีแม่นตุ
พี่น้องฟังไทยแหละส่วนใหญ่กะ แล้วก็ฝั่งลาวเขานำนะ
แม่น
ส่วนใหญ่กะเพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายเพิ่นให้กำลังใจเนาะขอบใจหลายๆเด้อ ช่วงแรกๆก็
หลาย
ช่วงแรกๆก็มีอยู่เนาะดราม่าเนาะ
แม่นเฮาก็บ่เป็นหยังถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้อง ทุกคนมีสิทธิ์ออกทิศมี
อย่าข้างตู้อย่าข้าง
มีสิทธิ์ออกเสียง
ความคิดความเห็น
แม่นออกความคิดความเห็น
เนาะขอบใจทุกคน
เราบ่เป็นหยังเนาะเป็นเรื่องธรรมดาของ เดี๋ยวนี้ก็เป็นโลกโซเชียลแล้ว
โลกออนไลน์เนาะ
โซเชียลออนไลน์
ถ้าว่า
ทั่วถึงเลยจ้ะ
ว่าอย่างผิดไปกะขอโทษนำเนาะเนาะว่าจา
ทีมงานไหม ไม่เฮาก็ยังบ่มีนะพี่น้องเลย เสียงก็สิบ่แจ้งปานใดแหละ
ไปถามไม้กับแพงตัวเอ้ยไม้กะ
เท่าไรตู้
ราคาเป็นหมื่นพุทธ
หมื่นผู้
เป็นหมื่น
ตะ
มีเงินปานนั้นแน่เนาะ
มีเงินรุ่นถือก็มีอยู่แต่ว่า
มันสิบ่ดีเนาะ
เฮากับ แม่นแต่ว่ารุ่นถือก็มีอยู่แต่หากเฮาก็ยังบ่มีท่าแห้งปานใดนะตุ เฮาก็กะว่าได้อัน ได้เงินจากช่องผ่านก่อนว่าซั่นซะ
ซะ
แม่น
สิเฮาสิก็สิคอย ขับไปซื้อไม้แหล้วเนาะ เอายังบ่มีก็ได้
ตอนนี้ก็ถ่ายไปก่อนดิ
แม่นก็อดพังไว้เลยพี่น้องเอ้ยเสียงก็สิบ่แจ้งปานใดแหละ
คันบ่ชัดเจน
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดด้วยใจนะใจมัก
คันบ่ชัดเจนใดจะขอโทษนำเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็มีโอกาส ได้ไปหลายบ่อนหลายที่อยู่แต่ว่าตอนนี้กำลังกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะกำลังขับรถกลับบ้านตู้ชิดนี่เป็นทางโชเฟอร์แล้วก็เป็นทางมือกล้องเนาะให้ได้ <laughs> เพื่อทีมงานค่ายดีตู้ชิดเต็มที่อยู่แล้วเนาะเพื่อให้ทุกคนมีรายได้นำวันซาคันว่าช่องผ่านกา
แม่น
เฮาอาจสิได้ไปบ่อนที่ไกลกว่านี้
แม่นอยู่
อันนี้เฮาก็ได้ไปในแต่บริเวณ
เฮาไปได้เนาะ
ใกล้ๆเพราะว่าเฮายังบ่มีทุนหลายเนาะทุกคนเนาะ
เพราะว่างบเฮาก็บ่หลายเนาะเพราะว่าได้จากเงินที่แก๊บเงินเดือนสีเข้าแหล้ว
แต่เงินนั้นเจ้าของสีเพิ่นสนับสนุนเฮา
แม่นเพิ่นสนับสนุนพอได้ออกค่าน้ำมันรถเอารถขึ้นไปนะพี่น้อง
เนาะ ตู้หอยมีหยังว่าบ่ทุกคน
แม่นเว้าแน่ตู้เอ้ยขอบใจ FC เพิ่นแน่
ใจขอบใจทุกคนนะ
ที่เขามาเบิ่ง
เขามาเบิ่งมาส้ม
มาเชียร์เนาะ มาเชียร์ซุมเฮา
ตอนนี้ก็เขาก็เดินทางมาใกล้ไกลเต็มแล้ว
ไกลเติบเนาะนี่แต่
หลายกิโลเต็มเนาะ
ใกล้แล้วว่าใกล้บ้านแล้ว
อัน บอกได้ไหมอัน พี่อันอ้ายสมบัติเพิ่นนี่เพิ่นสิลงไส
เพิ่นว่าได้ยินเพิ่นบอกว่าสิลง
เฮือนเบาลี่บ่
เบาลี่สายบุญพี่น้อง
แต่ว่าเบาลี่บัดบ้านเดียวกันกับเฮาเนาะ
แม่น
เป็นบ้านเดียวกันกับเฮาเบาลี่
บ้านเดียว
บ้านเดียวกันมีแต่ว่าบัดฮอดเฮือนเบาลี่แหละเฮาจะสิถ่ายอีกเทื่อนึงเนาะ
เจ้า
เพราะว่ามันก็กินเวลาหลายเติบอธิบายหลายเติบเอาเว็บอันนี้ตู้เว็บ5 4 3 2 action สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ ตอนนี้ตู้ชิดจะได้ขับรถมาฮอดเฮือน เบาลี่แล้วเนาะ มาส่งเพื่อว่ามาส่งอัน อ้ายสมบัติกับเอื้อยเกสรเพิ่นเนาะเอ้ยเกษาเนาะลงเองแล้วขอโทษหลายๆเนาะ
อยู่เฮือนบ่
กับเอื้อยเกษาเพิ่นเนาะจักสิมีคนอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ ทุกคนนี่เนาะอันนี้เป็นเฮือนอัน เบาลี่สายบุญเด้อนี่ เฮือนเพิ่นหลังบักใหญ่หนึงเนาะ
เราอยู่เพื่อน
ไปเบิ่งใกล้ๆตัว
ไปเบิ่งใกล้ๆเนาะเออเพิ่นอยู่เฮือนอยู่น่ะเห็นรถใหญ่เพิ่นอยู่ อาจจะอยู่ประจักอันนี้ เฮาสิได้เอารถจักรเราลงนี่เนาะ
นี่นะ
ลง
เพิ่นอยู่เด้ดิเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่เนาะ สงสัยแม่นเพิ่นอยู่อันนั้นนี่นั่งกินข้าว
ผู้หาแล้วบ่
เอาเฮาสิได้เอารถจักรลงเนาะอยู่นี่ก่อนเนาะ อ้าวสบายดี FC แค่นึงในอ้ายสบายดีทุกคนตอนนี้ก็ฮอดเด้ฮอดเฮือนเบาลีเด้ นี่ก็แม่นเฮือนเบาลีสายบุญเนาะอันนี้เนาะ มื้อนี้สิมานอนพี่บ่อ้าย
โดย
โอ้ได้โทรลมกับเพิ่นแล้วบ่
โทรลมแล้ว
โทรเว้ากับเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
ได้อ้ายบอกอยู่บ่ว่าสิมานำชุมเฮา บ่ได้บอกซ้ำ
อันสังเกตบอกแล้ว
เอาเลย
เกษาบอกแล้วว่า เรา มา
เอาสบายดีสบายดี
มาแต่ห้องน้ำแม่พี่น้อง
ห้องน้ำแบบธรรมชาติเนาะบ้านเฮาเนาะ
เมื่อยบ่ขี่รถมาไกล
เอาสู้ๆทีมงานใครดี อ๋อตู่กว้างตู่ยงเอาอยู่ไปส่งเลยอยู่ไปส่งถึงที่เลย ลองเอิ้นเพิ่นดูหาตู้ ลองเอิ้นเพิ่นดู สบายดีเอา คนมาส่งเด้อ <laughs> เฮ็ดหยังอยู่เด้ เอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บเลย
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดี เพิ่นว่าจากติดรถมานำว่ะมาหาเบาลี่ว่ะ สบายดีเบาลี่สายบุญเนาะ
โดย
เลย เด้มาส่งฮอดเฮือนเลยเนาะ แม่นเอาขึ้นท้ายเลย
เพิ่นว่าอยากมาติดรถมานำ
โดย
ไปเยี่ยมเบิ่งเพิ่น
สบายดีเนาะ
ไปเยี่ยมเบิ่งเพิ่นกันเลยเพิ่นว่าโอ้ยว่าสิไปหาเบาลี่ว่ะพอดีว่า เออว่าได้โอกาสเมื่อนำกันเลยก็ได้ว่ะ
โดยคุยกับเพิ่นอยู่มาเยี่ยม
เอาเพิ่นบ่สบายเนาะ
โดย
ให้เพิ่นเศร้าหอยเพิ่นเศร้าไวๆเนาะ
โดย
โดย
ใจให้เนาะทีมงานเฮา
ทีมงานใครดีเฮาก็ขอบใจเด้อส่งฮอดแล้วได้บัดนี้
โดย
โดยเฮาก็สิได้กลับก่อนเนาะบ่ลีเนาะ
เกษาพุ่นเลยบ่
แม่น
โดยเอาขอบใจ
โดยเป็นกำลังใจให้กันเนาะโดยขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อเด้อขอบใจคือกัน สู้ๆสู้ๆโดย โอกาสสิได้กลับเนาะเพราะว่าทางเขากลับบ้านเฮาทางพุ่นเนาะอันบ่ตุใต้ทางในเฮากลับนะ ฟ้าตะเวนตกดินกำลังงามเลยตัวเอ้ย ไปขึ้นรถต่อเฮา กลับสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะเด้อเนาะพบกับพวกเฮาอีกแล้วกับทีมงาน
ค่ายเดค่ายเดขี้แกบ
เอาตอนนี้กะ เฮาได้มาส่ง เอื้อยอ้ายเพิ่นถึงที่แล้วได้โต
อ้ายสมบัติแล้วก็เอ้ยเกษาเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไป ลงไปฮอดเฮือนฮอดชานั่นบาวลี่เพิ่นแหละ บาวลี่สายบุญเพิ่นแหละ
เฮาก็ได้ซอยเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
เทื่อนึงจนฮอดบอนเพิ่นแหละ
ว่าซั่นซะเนาะก็ เฮาก็อ้ายมาส่งทางได้เท่านี้ อันนั้นเพลงกะอ้ายมนต์แคนเนาะ
แม่น
ขอบใจทุกคนเนาะมีความสุขหลายมื้อนี้
ขอบใจ
มีความสุขหลายเนาะตุเนาะมีความสุขหลายมื้อนี้
เฮ็ดแนวเฮามักเนาะ
แม่นเมื่ออยู่แต่กามีความสุขแล้วก็ เพื่อเฮาจะถ่ายทอดความสุขให้ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเฮานำเนาะตุเนาะให้ทุกคนมีความสุขเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มาเนาะเอาเพราะว่าตู้ชิดเป็นคนอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยก็ได้บอกทีมงานเบิดผู้ใดเขียนอะไรผู้ใด ให้กำลังใจเฮาเนาะ สุดท้ายท้ายชุด
ขอบใจทุกคอมเมนต์นี่แหละ ที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮา
ทุกคนที่เข้าใจในภาษาเฮาเนาะ
แม่นภาษาลาว
ส่วนใหญ่ก็นอกจากประเทศเฮาก็ประเทศเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเฮาเนาะฝั่งไทยเนาะ
ประเทศไทย
แม่นเข้าใจเฮาเนาะเข้าใจกันภาษาเฮาเว้ากัน
เข้าใจทุกภาษาว่าซั่นซะ
โดย
เว้าหยังกะ
สุดท้ายท้ายชุดกะฝากติดตามทีมงานเฮาหน่อยเด้อทีมงานน้อยๆเนาะช่องที่ขึ้นมาใช้ตู้ช่องนะสิแลนขึ้นมาอยู่ไส
อยู่จะวังนี้แล้วว่า หน้าจอเนี่ยเนาะ
สิแลนขึ้นมาเองนะตัวเนาะตรึงขึ้นมาเนาะทีมงานหยัง
ค่ายเดค่ายเดขี้แก
แล้วก็ Facebook เนาะ Facebook ติดตามของตู้ชิดก็ได้เนาะเพราะว่ามีสมมุติ มีเวียกหยังอยากส่งมาลิ้นก็ส่งมาได้เนาะ Facebook เนาะ
Facebook ข่อยก็
Facebook นี่ก็มีเนาะเดี๋ยวสิ
ค่ายเดค่ายเด Facebook ข่อยนะ
ค่ายดีค่ายดีตัวนั้นแม่น Facebook ใต้เอกสิทธิ์เนาะใต้เอกสิทธิ์อันนี้แม่น
ติดตามได้
ค่ายดีค่ายดี
แม่น
ของตู้ชิดแม่นนะสิทธิชัยใจสว่างเนาะเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิด Facebook แต่ละคนเนาะ
เอา
ขึ้นอยู่นี่
คือขาดไปผู้นึง
ขาดตู้กว้างเนาะกว้าง
นั่งหลัง
เพิ่นนั่งหลังเพิ่นว่าสิฮอดบ้านแล้วเพิ่นขอนั่งอยู่หลังเพิ่นว่านะ
เพิ่นเมารถ
เพิ่นเมารถเพิ่นบ่ถือกับแอร์ว่าซั่นซะ
บ่ได้เนาะเพิ่นอยู่เมาแอร์
เพิ่นเมาแอร์เนาะเมารถว่าจังใดก็ฝาก ติดตามชมเฮาเด้อถ้าช่องนี้ดังบันเทิงแน่นอนพี่น้อง ติดตามพวกเราได้กับทีมงาน
ค่ายเดค่ายเดขี้แกบ
ทีมงาน
ไอ้เล
ค่ายเดค่ายเดขี้แกบ
เจ้าก็จะอยากอ่อนแล้วตัว
อ่อนเลยเนาะก็เดินทางไปก็แต่เช้าเลยพี่น้อง
แวบไปเนี่ยแวบไปเนี่ย
ยังบ่ทันได้
แวบแวบแวบไปเนี่ย
แวบบ่
แวบแวบดีๆแวบซ่า แวบ มีความสุขหลายพี่น้องกันดิ